โจใช่ไหมครับ
สวัสดีกันด้วยนะครับ
ใช่
นี่ก็อยู่กับ The King za TV นะครับ นี่เราจะมาเล่น
คุณวินก็มาซ้อนผมอีกแล้ว
map วันนี้เราก็จะมาเล่น
ตามมา
Minecraft Pocket Edition
ซึ่งคุณโจ ตอนโหลดแมปมาเป็นอาการบั๊กนะครับไม่บั๊กหรอกมันเกรียนครับมันเกรียนให้เองมันบินได้
0.11.0 โอ้โอ้โอ้ คุณอยู่ไหน เฮ้ยบีมคุณอยู่ไหนครับเฮ้ยรออยู่ตรงนู้น
อยู่ตรง
นี่
ก่อน
คุณมาบิน
เหรอ
เดี๋ยวผมไปหาแป๊บหนึ่ง
เกิด
เฮ้ย
โอเคเราจะมาดูกันว่าแมปมันมีอะไรบ้างนะ
เยี่ยมตามโจมาเร็วไปเอาของ
คุณ
ไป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 ขึ้นท่อ
มาเนี่ยเดี๋ยวแจกของ
หวัดดีคุณ
เอาไม่เอาดาบใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ทางนู้น
เอา
ทางนู้น
เอาไป
เดี๋ยว แป้ง
ก็
ไม่ทำเฮียเลย
ขึ้นไม่ได้
โอเคมีไม้ให้ตัดเราก็ตัดไม้
รอผมด้วยไอ้ตก
ตัดเลย จะตัดก็ตัด
สวัสดี
เฮ้ยจะรู้สึกว่าจะไม่เห็น
เฮ้ยรอก่อน
ซึ่งพวกเขาได้เล่นกันมาแล้วนะครับผมเพิ่งมาเล่นซึ่งผมก็กาก
ถ้าใครดูผมก็แคปไปได้แล้วหนึ่งคลิป
เอ้าโทษทีไปผิดทาง
ตามจริงจะออก3คลิปแต่คลิปแม่งล้มเหลวแล้วก็เสือกลบคลิปนั้นไปแล้วด้วย
Why?
มาทางนี้
จะได้อย่างนั้นก็ได้นะ
เร็ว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 
ใครมาบินอยู่
ไอ้โจไง
โอ้ย
ช่วยแล้วกัน
ตัดไม้ตัดไม้
ไปกันเล่าทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ยเร็ว
ทางป้ายลอยได้นะไม่ใช่เหรอ
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางป้ายลอยได้คุณจำไม่ได้แล้วเหรอ
เร็ว
จะไปไหนเนี่ย
ป้ายลอยได้
เอาไม่บอก โอเคเดี๋ยวคราฟก่อน
เนี่ยขึ้นไปทางนี้จะจำได้
คราฟไม้ก่อน
เฮ้ยอันนี้เป็นทางรถเดินด้วยทางรถวิ่งนี่หว่า
รถชนมึงตาย
ผมจะ
นี่มาทางนี้มาทางนี้
พวกคุณรอผมด้วย
พี่บีม
ขึ้นทางมัน
พี่จะครับทำไม
โอ้ถือว่าเขาก็สร้างมาสวยนะเนี่ยใหญ่ด้วย
ผมถูกขัง
คุณโจคุณเปิดมอนหน่อยอยากฆ่ามอน เปิดมอนเลยนะเปิด
มัน
เปิดแล้วเปิดตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ยัง โอเค
จะให้ผมตายตัวหน้าตัวเตอเลยคีโดดีคีโดดีคีโดดี
ก็เลยยังไม่ได้เปิดชาตินี้
วินมันชอบดูภาพเหี้ย
คีดี
เฮ้ยไอ้บ้า
ปากเพียเลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวตกมาตามแกะ
กูเห็นมันดูประมาณ10 กว่ารอบ
ดูอะไรวะ
นี่มันคลิป18 บวกนี่หว่า
Hello
ไม่ไปไหน
Hello
วัวตีวัวไม่ถึงต้องขึ้นไปค่ะตีวัวด้านบน
Hello คุณอยู่ไหน Hello
ขึ้นมาเร็ว เร็ว
โดดลงไป
เฮ้ยอย่าทำ
เอาคุณจะไปไหนนั่น
แม่งตัวเสือกมาจำคลิปแม่งก็อันนั้นเกิน
ไม่นะ วัวสุดที่รักไม่แย่ไม่ เพราะไหนอย่าข้ามฉัน
เฮ้ยบีมเอาสติ๊กไป
ไม่นะ เดี๋ยว ฉันคือ
เดี๋ยวมีอะไรบ้างวะ
ผู้ที่ใช้สองนิ้วเก่งที่สุด เยอะ ไม่เป็นไงเอาสองนิ้ว
ไปเราขึ้นโหเลือดจะตายแล้วเนี่ย
คุณจะขึ้นตอนไหนครับ
วิ่งกันลงไปอีก
โจโอ้ย
โอ้ยอย่าทำ
ไม่ นี่เคยเห็นไหม
กูยังไม่ได้กด
บอกแล้วสองนิ้ว
โอเคเดี๋ยวคราฟขวานก่อน
อะไรเนี่ยทำไมไม่รอเจ้าของเซิร์ฟเลย
คุณโจ คุณมีเหล็กไหม
อาจจะธนูยังปักคาอยู่เลย
อ๋อมีอยู่ในรถ
โอ้เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อน
เฮ้ยบีมครับคุณจำได้ไหมครับ การไล่ล่าโห
การไล่ล่าเหรอ
อย่าถอดกางเกง ก็ขอร้องเถอะอย่าถอดกางเกงมันอุบาทมากเลย
เอออย่าถอดกางเกงดีกว่ามันอุบาทจริงๆมันเห็นนะ
ทำไมอ่ะ
เร็วนะนะ
บักวินมันดูบ่อย
นะนะ
เออทำไมเหรอบีม
รอ
บักวิน
บีมทำไมเหรอหันมาสิ
อย่าดิไม่อยากให้มันออก
ไม่ได้ใส่
ไม่อยากให้มันออกรายการไม่ได้ใส่ด้วย
โดด
ไม่ได้ใส่ด้วย ใครที่ดู channel เขาก็คงจะรู้นะครับว่า skin เขาเป็นยังไง
สกินเกียน
เดี๋ยว
ไหนคุณเราถอดชุดดูดิ
ทีเดอดิทีเดอดิทีเดอดิ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่มีเรื่องมึงเลยเนี่ย
โอเค ซึ่งได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อย
อย่าบังคับให้ผมถอดเธอสตีฟมันโป๊อยู่แม่งมีโจรมาปล้นบ้านมันตอนกำลังอาบน้ำแม่งหนีเจอกระเจิงมา เงินก็ไม่ได้เอามาสักบาท
อยากรู้ใครเป็นคนบ้านยังไง
เป็นจุดเริ่มต้นของ GTA ไปเรารีบไปท่องโลกกันดีกว่า
แม่งเงินมีอยู่
ไปเร็ว
250 บาทไม่พอซื้ออะไรกินเลย
เฮ้ย นำ
ตอนนี้เรามีเนื้อไก่ดิบ1ชิ้น
เออ FBI กระโดดข้ามรั้วเฮ้ยโจ
เนื้อวัวดิบ
เฮ้ยพี่บิมจะไปไหนตามมา
จะขึ้นด้านบน เดี๋ยวกินเนื้อวัวดิบก่อน
เฮ้ยอย่าขึ้น
ให้ปล้นกันปล้นกัน
อะไร ดูนี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู นี่วิธีการขึ้น
บุญเคยทำมาตั้งแต่
เร็วๆสิ
กินเนื้ออยู่อย่าเร่งดิโอเคขึ้นไป
ไม่เข้มข้น
เร็วๆขึ้นหา
เราไม่นอน
รถบัส
ไม่เข้มขึ้น
ก่อนที่ตำรวจจะมาเห็นนะ
มันตอน
วีโวตำรวจมาแล้วเฮ้ยอย่าปล้น
โอ้โห ป้ายหายไปไหนวะ
เฮ้ย เร็วๆเดี๋ยวตำรวจมา
คุณงงกับผมไหมเมื่อไปดูใน YouTube ดู
อย่า
โอ้ยอย่าทำ
เร็วๆ เร็วๆ
อย่ามาแย่งไม้ผมดิ
แม่งตัวเสือกประจำ channel ก็ทำได้ทำดี
เอาไปเลยตัวไม่ต้องการจะใช้สองนิ้วตีก็โหดอยู่แล้ว
โดดไท
โอ้ยอย่าทำนะ
เอาหัวตีสองนิ้ว นิ้ว
โอเค
ยกนิ้วโป้ง
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วหนีแล้วตำรวจมา
ไปแล้วนิ้วโป้ง สองอย่างนี้เล่นเกมไม่ได้
มึงอย่าหนี กูไม่เห็นตำรวจเลย
ตำ
ท็อปมาแล้วท็อปคือตำรวจ
ไอ้เหี้ย
ตำรวจไหนวะ
ไหนเหล็กอยู่ไหน
เฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมา
ตำรวจ
ไหนนะรถอยู่ไหนไอ้รถที่มันเก็บของอ่ะ
เดี๋ยวหาตามตึก
GTA มีอยู่ 3-4 คน
อ๋อเห็นแล้วโอ้โหมอนเต็มเลย
ตำรวจตำรวจตำรวจ
เฮ้ยช่วยโจแล้วช่วยโจ
ตำรวจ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 
ตำรวจมาแล้วหนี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 
ขับ
ช่วยโจ
ตำรวจ
เดี๋ยวขับรถก่อนขับรถก่อน
ไม่เข้ม
ตำรวจ
มานี่
ข้น
จะขับรถดี
เราไม่
เอ้ย
ไอ้ช่วยด้วย
นอน
creeper creeper
ไอ้น้ำมันตำรวจตำรวจตำรวจ
ตำรวจไล่เรา
ตำรวจไทย
หนีก่อนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
ตำรวจไทยเหรอ
หนีหนีโอ้ของผ่าน
โอ้ อัตเมกรันเดอร์
ตำรวจไทย
โอเคซอมบี้หนึ่ง skeleton หนึ่ง
ไม่คนไทยเฮ้ยเฮ้ย
spider หนึ่ง
เจอ
สไปเดอร์โดนครับ ไอ้เหี้ย skeleton
โอ้
เฮ้ยบีมรีบขึ้นรถแล้วผมมาแล้ว
โอเคถึงรถแล้ว
เกิดต่อหน้าต่อตากูเลย
โอ้ต่อย หน้าพี่เลย
ตายเหรอ
ไอ้ช่วยด้วย creeper
มาช่วยไอ้ตำรวจมาซะ
เออช่วยด้วยโจฆ่ามัน
โอเคเก็บของเอาของก่อน โอเค
เฮ้ยฉันต้องการดาบเธอไม่มีดาบ
ช่วย เออ
โอ้โห ของ อง
เออ
โดนเกี่ยวที่ท่านไม่ด้วย
โจปิดมอนด่วนพี่กำลังจะไปหา อย่ากดหน้าตัวเสือกนี่
ปิดมอนแล้วเราของอยู่นะครับ
เอาบอกให้กูกด
เราแสดงความเสียใจให้กับ
กดปิดมอน กูก็จะปิดเนี่ย
คุณวิน
ไม่ใช่หมายถึงว่าโจ
โอเคตอนนี้เรารวยแล้วครับ
ช่วยด้วยโป
รวยแต่เกลือปักเกียนี่รวยแต่เกลือ
โอ้ เหลือเฮ้ย
เฮ้ยเราต้อง
ใช่
อย่าหัวอย่าหัวอย่าหัว
เก็บ
เอาของกูม
โอเค
ห้ามเอามารับเรียงนะคำว่า9/9ซาลาเปาบ็อกกี้ห้ามเอามาลังเรียงเด็ดขาด
า เอาของตูมา
มันจะกลายเป็นคำว่าอะไรห้ามเอามาลังเรียง
เฮ้ยโจเอาของพี่มา
ไหน
เอาดาบพี่มาพอเอาชุดด้วย
พวกคุณเป็นอะไรกันเนี่ย
แค่นี้นะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางหลัง
โอเคเอาที่ขุด เอาดาบ
เยอะเยอะเยอะ
ก็อยากมาทางเดียวเดียว
เป็นไร
เฮ้ยแล้วทำไมโจหากางเกงพี่ไม่เจอ เรื่องกางเกงพี่อยู่ไหนเร็ว
ไม่รู้อย่าฆ่าดิเฮ้ยทบอย่าฆ่าดิ
พี่ทอมกางเกง พี่วินเห็นไหมอ่ะ
แม่งก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย
กางเกงพี่วินมา กางเกงพี่วินมา
ทีมของในนั้น
กลัวไปหมดแล้ว
เอามาแบ่งกูดูกางเกงกูไม่มี
คือไม่มีกางเกงใส่
เฮ้ยอย่าตีอย่าตี
ใหญ่ เร็วเร็วเร็วรีบไปหากางเกงให้พี่วิน
กางเกงกูไม่มี ไม่มีกางเกงใส่
ช่วยด้วยคุณขาดแคลนกางเก
มันจะเป็นอาเบะแล้ว
ง อย่าได้ เร็วเก็บของได้แล้วใช่ไหมรีบหนีแล้ว
โอเค
หนีหนี
ตอนนี้เราก็มีชุดเกราะเพชรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่เข้มข้นเราไม่เอา เอากางเกงมาเอากางเกงมา
แพ้ได้9 นาทีละ
เกงมา
เอากางเกงไหม
โจพี่อยู่นี
ขายกางเกงค่รับมีคนจะซื้อกางเกงไหม
ซื้อก็ซื้อ
โอ้น่ะ
ซื้อซื้อซื้อมานี่
เปิดมอนโจเปิดมอนอยู่เปล่า
มานี
โจ่เปิดมอนหน่อยดิ เปิดมอนหน่อย
แม่งเปิดที
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจจับนะ
เออเปิดมอนเร็ว
แม่งตำรวจจับทีนี่ตูตายเลย
โจเปิดมอน
ไปโจพี่
มันมาแล้วพี่จะเพิ่งค้ากางเกง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว นี่แม่กูโดนลุม นี่โดนทีวีลุมพ่อตาย
ปิดประตู
เฮ้ยเราขึ้นไปดาดฟ้าดีกว่า
อย่าเพิ่งค้าอย่าเพิ่งครับ
ขึ้นไปดาดฟ้ากันนะฮะ
แม่จะเปิดก็ไม่บอกกูกับแล่นตามคิปเปอร์
พี่ทำอันนั้น กางเกง
โอ้โอ้ตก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 
โอ้หุ่นชั่ว
<laughs>
เก่าแม่ดวนแบบ
คุณวินคุณเจอกางเกงยัง
มึงคิดยังไงเจอแล้ว
เจอแล้วครับ คุณโจเพิ่งเอามาให้ผมตามจริงกะจะคราฟสักหน่อย
เฮ้ยเราจะช่วย
โอ้โห